ว้าว
สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันแล้วกันนะครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สิพามาเบิ่งหมากอีหยังครับโอ้นะครับหมากอีหยังเนาะครับนี่ หมากอีหยังครับ หมากอีหยังครับผม หมาก เกิดหลายอยู่ครับ เกิดหลายอยู่ครับท่านผู้ชมนะครับหมากอีหยังครับ นะ แต่แถวบ้านผมเขาเรียกว่านะครับ หมากหัวลิงนะครับท่านผู้ชมนะครับนะ สามารถนำไปตำนะครับนี่ครับกินได้ครับเดี๋ยวผม สิพิสูจน์ให้เบิ่งครับ รสชาติมันจะออกเปรี้ยวๆนะครับเนาะนะครับท่านผู้ชม นี่คือ หมากหัวลิงนะครับ หมากหูลิง หลังบ้านมันก็เอิ้น หลังบ้านเขาก็เอิ้นหมากหูลิงนะครับนะ แต่เขาเอาไปตำครับอร่อยครับแซ่บครับนี่ครับ นะหมากหูลิงครับ เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งกันครับให้วิตามินซีนะครับเนาะนะครับ วิตามินซีลดเลือดออกตามไรฟันนะครับนี่ นะครับ นะ ต้นนี้ก็คือต้นที่กำลังผลิออกใหม่ๆครับนะมันสีดกหลายครับเบิ่งครับนี่ มันจะดกมากนะครับนี่นะครับ ผมจะอนุรักษ์ไว้อยู่นะครับเนี่ยถ้ามันแก่ๆแล้วมันจะประมาณนี้ครับนี่นะครับ มันสีประมาณนี้นะครับเนาะท่านผู้ชมนะครับ นะ หมากหูลิงครับหมากหูลิงเดี๋ยวพิสูจน์สาบให้เบิ่งนะครับ กินได้ครับ นะ แต่ตะแกมันสีเนื้อเหนียวจักหน่อยครับตำมันสีแสบอยู่ครับ โอมจะออกฝาดในนิดหน่อย แสดงว่าเขาต้องเอาโซนอ่อนมันครับ มันจะออกสมๆนะครับ สมๆคล้ายๆใบส้มลม นะถ้าเพื่อนๆรู้จักใบส้มลมนะครับนะ หมากหูลิงนะครับนะหมากหูลิงนะครับ เบิ้งครับเด็ดให้เบิ้งนะครับ นี่ครับ นะ เพื่อน มาคลิปนี้นะครับเนาะก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์นะครับเนาะกด Subscribe ให้นำครับนะครับบุญยังหลายครับมื้อนี้ นะครับคลิปนี้มีไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้นำครับ ขอบคุณครับ